บรรยากาศอันเงียบสงบครับ ที่นี่ท่างอย ลำตะคองปากช่อง เพิ่งเปิดให้เข้าใช้ชมวิวทิวทัศน์ที่นี่ได้ 3-4 วันครับผม จากที่ปิดมานาน ท้องฟ้าหญ้าเขียวๆครับผมช่วงนี้ฤดูกาล
พอไปคู่เดือนเขาก็ฉีดยาอีก
ฤดูฝน
มีความสุขนั่งเล่นผู้เดียว นั่งเล่นผู้เดียวนั่งเล่นก็หมู่
<laughs>